มาคุยเรื่องอิตาเลียนไทยสร้างถนนสายสุราษฎร์มันมาล้อมหมด 30-40 คนผมบอกให้เขาสร้างแต่ถ้าไม่สร้างเนี่ยประชาชนก็เดือดร้อนนึกตอนนั้นมันขอเป็น10 ล้านนะ หัวหน้าพกคอะไรเผาจวนเผาอะไรหมดผมช่วยเกือบหมดทั้งนครศรีธรรมราชผมยิงเลยกลางวัน 11 โมง
เห็นทราบมาว่าระดับเป็นผู้บริหารประเทศระดับใหญ่ๆโกหว่าก็ช่วยเหมือนกัน
ช่วยทั้งนั้นช่วยคนแล้วเราไม่ต้องการเอาอะไรใครทั้งนั้นคือเสนันพูดคำไหนคำนั้นของเงินก็ทองอะไรเล็กๆน้อยๆเราก็ช่วยกันแต่เสนันเป็นคนที่มาตรฐาน
ตามตำนาน EP นี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อมาพบกับสุดยอดตำนานแห่งแดนใต้ ในอดีตท่านคือผู้ที่เคยมีอิทธิพลตั้งแต่ภาคใต้จนไปถึงมาเลเซีย วันนี้ผมมีเรื่องราวตามตำนานมากมายเกี่ยวกับผู้ชายท่านนี้ครับ โกหว่า ทุ่งสง ณ ปัจจุบันโกหว่ากี่แผ่นดินละ ตั้งแต่รัชกาลที่
ผมเมื่อ 3-4 แผ่นดินแล้วอ่ะ
3-4 แผ่นดิน
คนไม่นึกว่าจะอยู่ได้ขนาดนี้
โอ้คนลุก
ก็รถจอมพลป.คันแรกที่แกซื้อรถเบนซ์แกผมซื้อมาเองผมซื้อตอนรถมือสองของจอมพลป.มาไว้ใช้อยู่
เหรอ
รถเปิดประทุนสมัยก่อน
แล้วทุกวันนี้รถยังอยู่ไหมกว่า
ไม่อยู่แล้วพี่ชายเอาไปให้กรมทางแล้วผมเสียดาย
เอาเป็นเสียดายเนาะเป็นรถคลาสสิกเนาะ
เนี่ยรถเตี่ยผมเนี่ยอย่างนี้ทั้งนั้นเนี่ย รถเตี่ยผม
โอ้ยสวยมาก
เลขทะเบียนยังอยู่
ไหนขอดูเลขทะเบียนหน่อย
99อ่ะ
ฮะเลข9ด้วยเหรอ
99 99 2 ตัว
ในยุคของคุณพ่อทำอาชีพอะไรครับ
ทำเหมืองแร่
ตอนนั้นคุณพ่อโละ
เมื่อก่อนครั้งแรกมาก็เป็นกรรมกรเหมืองแร่คือมาจากเมืองจีน เรือสำเภามาขึ้นที่ประเทศที่มาเลเซียแล้วก็อยู่ที่นั่นเป็นกุ๊กแล้วก็ตอนหลังก็อยู่ไม่ไหวก็เลยข้ามมาเมืองไทยแล้วก็อยู่มาเตี๋ยก็เก็บเงินสะสมไว้แล้วก็เลยซื้อเหมืองครั้งแรกของรถบิบูลเหมืองหนองเป็ดอะ
ครับ
แร่บุญแร่ดีบุก
ครับ
ก็ซื้ออยู่ที่นั่นเลยยุคนั้นตอนสมัยเตี่ยทำเหมืองอ่ะโอ้เรียกค่าคุ้มครองเรียกค่าน้ำขุ่นเรียกค่าโน่นค่านี่อันธพาลมันเยอะผมจะได้ฟังนะตอนที่ผมเด็กๆอ่ะ เวลาทานข้าวเสร็จเนี่ยเราไม่ละเอียดเอาจานไปทิ้งไว้ แกเดินมาเห็นข้าวยังเหลือในจานเยอะแกถามมันนี่เคยกินเขาบอกว่าผม แกบอกไปตามมันเดี๋ยวนี้เลยขนาดเอาไปแล้วล้างที่ล้างจานแล้วนะไปถึงไปเรียกผมมาแกบอกนี่เคยกินอย่างนี้แกบอกกินอย่างนี้ได้ไงกว่าเราจะได้มาอย่างนี้มันลำบากแกก็เล่านิทานให้ดูว่าคนเมื่อก่อนเศรษฐีเนี่ยกินข้าวทิ้งทิ้งทิ้งขว้างขว้าง บ้านล้างและคนจนน้ำอยู่ติดกันเขาก็ซ้อนมาไปตากแดดเอามาเก็บเอาไว้กินเตี่ยผมนะเหลือเม็ดเดียวก็ไม่ได้
ครับ
อย่างฝรั่งเนี่ย ฝรั่งมีเม็ดอ่ะมันลูกเล็กๆอ่ะไม่รู้ใครกินแล้วทิ้งไว้
ครับ อืม
แค่เวลาผมเด็กๆผมเดินไปเรียกแกมาอาบน้ำพอเดินผมก็ไปตามที่โรงสูบฟินอ่ะไปตามมาเตียไปอาบน้ำแกผมก็เดินตามหลังแกเดินมาเจอฝรั่งไม่รู้ใครกินทิ้งไว้แกเรียกกินอย่างนี้ได้ไม่กินทิ้งกินขว้างแกเอามาตัดบังคับให้ผมกินเลยแกบอกกินอย่างนี้ไม่ได้แล้วเวลาผมไปโรงเรียนเนี่ยก็ได้25
ครับ
ตังค์ไปซื้อกล้วยน้ำว้ากินไม่ได้กินข้าวเลยเดินไปโรงเรียนประมาณ4
ครับ
กิโล
ครับตอนที่เตี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยมาอยู่นครศรีตั้งแต่แรกเลย
มาอยู่ที่ร่อนพิบูล
อำเภอร่อนพิบูลก่อนเลย
อยู่ใกล้ติดเนี่ย
ครับ
ติดอยู่ในเหมือง
ตอนนั้นในยุคนั้นคือเตี่ยเป็นเหมือนคนจีน
จีนต่างด้าวคนจีนต่างด้าวครับตอนนั้นตอนเราก็โดนพวกนักเลงหัวไม้เขาเรียกหัวไม้ก็นักเลงเก่าอ่ะ
ก็ถือว่าเป็นคนจีนต่างด้าวเลย ครับ
มาบีบค่าน้ำขุ่นมั่งค่านู่นค่านี่มั่งบีบเอาประจำ
ฮะ
เราต้องเสียลายทางแบบว่าลายทางแปลว่าเวลาน้ำลงไปในขุ่นไปในคลองนิดเดียวมันก็มาเรียกค่าคุ้มครองกำนันผู้ใหญ่บ้านเรียกหมด
ความหมายคือค่าน้ำขุ่นก็คือไปทำให้น้ำเนี่ยเขาขุ่นใช้งาน
ธรรมดามันก็ไม่ขุ่นแต่ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านมาก่อนก็เรียกนักเลงหัวไม้มันก็มาขู่เอามา
อันนั้นก็จะถือว่าเป็นค่าคุ้มครองได้ไหม
ค่าคุ้มครองต้องมีทำยากมากสมัยก่อนเพราะว่าพอมายกหลังๆมาเนี่ยก็มันก็เที่ยวปล้นเที่ยวข้างๆเหมืองนี่มันปล้นหมดเลยปล้นทุกแห่งมันไม่กลัวสมัยก่อนโจรสมัยก่อนไม่กลัวแล้วผมมันนึกเอ๊ะพอเราอายุ10 กว่าปีตอนนั้นก็รู้จักคบกำนันผู้ใหญ่บ้านบ้างพอรู้จักพวกสามตำบลเป็นโจรที่ร้ายที่สุดในเมืองไทยที่ประเทศไทยตอนนั้นเขาให้ยกว่าสามตำบลไม่มีใครกล้าไปคนใหญ่คนโตที่นั่น มันมากนะโจรก็มากมันขโมยตั้งแต่ร่อนพิบูลจะมาถึงที่ ของทุ่งสงนี่มันขโมยหมดแต่ผมเป็นคนแปลกที่ว่าผมรู้จักเอาใจพวกนี้หมดเลยแล้วผมไม่เคยกลัวใครเลยตอนหลังใครเดือดร้อนอะไรโดนจับอะไรเนี่ยผมไปขอไม่พวกนี้ให้หมด โอ้นานกับนานจนว่ารู้จักหมดตอนหลังเขาก็เท่าแก่กล้าเข้าไปผมก็ไปเลยผมเดินเดินเท้าไปรู้จักหมดผมไม่กลัวอะไรเลยจนกระทั่งผมเอาชนะใจพวกนี้หมดอะ
ครับ
ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ถึงชุมพรเตี่ยผมก็ แกเป็นคนใจดีอ่ะแกเป็นคนนักเลงเนี่ยเหมือนผมเนี่ยเป็นคนที่แปลกที่สุด
ยังไงฮะ
ผมเป็นคนที่คบได้ทุกคนเลยผมจะให้เกียรติทุกคนจะผมคบจนกระทั่งพวกนี้แพ้ใจผมหมดอ่ะ
พฤติกรรมที่เราเป็นคนแบบนี้เป็นเพราะว่าคุณพ่อสั่งสอนให้แบบว่า
เตี่ย
อ่อนน้อมรุ
ก็ว่ามีพรรคพวกใครมาหาท่านอะไรมาหาท่านนี่ท่านก็อ่อนน้อมทุกอย่างท่านให้ทุกคน
ครับ อืม
มาเนี่ยมาขอตังสมัยโบราณเนี่ยผมยังจำได้ว่าตั้งแต่หลวงพ่อจงวัดตั้งต่างนอกยังมาหาท่านจนตอนหลังก็รู้จักว่าเท่าแก่อึ้งแก่ได้แต่ว่าเตี่ยผมแต่งตัวกางเกงจีนเนี่ย
ครับ
ใส่เสื้อจีนบางทีคนจะไม่รู้จักว่าเท่าแก่
ครับ
แกแต่งตัวแกนั่งรถไฟชั้น3มันแกไม่ได้นั่งตั้งชั้นหนึ่งชั้นอะไร ผ่านมาผมนี่ผมก็นักเลงโจรอะไรมือปืนอะไรนี่ต้องมาขึ้นกันหมดแต่ผมไม่เคยเอาอะไรเคยเลยผมช่วยคนบางทีหัวหน้าแก๊งใหญ่ๆที่ปากพนังโดนจับเนี่ยพร้อมด้วนนั้นขึ้นศาลคดีแกฆ่าก็ตายแกมาหาผมผมก็วิ่งศาลให้ศาลยกหมดจนกระทั่งหัวหน้าใหญ่ๆมาหาผมปล่อยหมดจนกระทั่งเขาเชื่อถือมาก
ครับ
เนี่ยมายุคผกคยิ่งเชื่อใหญ่ ตอนนั้นมันเรียกค่าคุ้มครองมั่งเผาจวนบ่เผาอะไรตอนผู้ว่าคล้าย
ทำไมผกคถึงเขา
เขามาเริ่มสร้างเขาเริ่มสร้างอิทธิพลขึ้นมาเรื่อยพอยุคผกคตอนนั้นผมช่วยเกือบหมดทั้งนครศรีธรรมราช
เคารพ
หัวหน้าผกคอะไรถ้าว่าผู้ว่าไม่ชอบผู้ว่าจะเรียกผมไปบอกผู้ว่าช่วยหน่อยเขาเผาจวนเผาอะไรหมดแกนั่งร้องไห้แล้วคนนครทิ้งแกหมดเลยตอนสุรชัยแท้ด่านเขาไม่เอาแก
ครับ
แกรักผมมากแกบอกกูว่ายิงทิ้งได้ไหมผมว่ายิงตรงไหนบอกสี่แยกท่าวังผมบอกเอาอย่างนั้นเลย แกบอกกูว่ากล้ายิงไหมผมบอกกล้า ผมยิงเลยกลางวัน 11 โมง
ยิงผกค
ยิงผมก็หัวหน้าสองครั้งแนวร่วมผมยิงตายหมดผมก็ไม่กล้าว่าอะไรผม
ก็ ทำไมอะฮะ
ก็ไม่กล้าลุงไกรแสงอย่างนี้มาหาผมเนี่ยไม่กล้าทำอะไรหรอกเพราะว่าถ้าทำผมคนเดียวนี่จะเละหมด
เป็นเรื่อง
ผกค สามตำบลเนี่ยแนวร่วมสำคัญทำกันที่มันเรียกค่าคุ้มครองอิตาเลียนไทยอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่ผมถนนสายสุราษฎร์ก็ไม่ได้สร้าง ถ้าไม่ได้มันเรียกค่าคุ้มครอง
ตอนนั้นเขาเรียกเยอะแม่ครับ
เรียกเยอะ
ฮะ
เรียกหลายล้านเดี๋ยวผมบอกนายช่างประสิทธิ์เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นประธานใหญ่อยู่ที่อิตาเลียนไทยยังไลน์กับผมทุกวันแกยังหัวเราะคิกคิกคิกเรื่อยผมพาแกไปพบหัวหน้าเลยผมมองเมื่อก่อนป่าทึบเนี่ยเข้าไปโอ้โห
ครับ
เข้าไปเจอมันมาที30-40
ผกคเนี่ยนะ
ของมันบอกไม่ต้องกลัวนะก็ว่าผมบอกไม่ผมไม่กลัวผมเฉยๆมันบอกผมพกปืน11 มมไปบอกมันก็ว่าตั้งไว้ในรถเนี่ยมันก็เอาแกลลอนน้ำมันตักน้ำใส่แล้วพาผมเดินเข้าไป มันมาล้อมหมด30-40 คนมาคุยเรื่องอิตาเลียนไทยสร้างถนนสายสุราษฎร์ผมบอกให้เขาสร้างแต่ถ้าไม่สร้างเนี่ยประชาชนก็เดือดร้อน
ความเจริญมันไม่ถึง
ความเจริญไม่ถึงผมบอกให้สร้างมันบอกมันขอเงินนึกตอนนั้นมันขอเป็น10 ล้านอ่ะ ผมบอกไม่ได้แต่ว่าถ้าว่าคุณจะเอา ยาที่จะใช้อิตาเลียนให้หมด
เป็นรักษาโรคอะไรต่างๆนานา
ไม่ได้ ให้หมดแต่ว่าให้เป็นเงินไม่ได้ตอนหลังพูดนานๆมันบอกเขาก็เอาก็ว่าอย่างนั้นไม่เอาอะไรก็ได้ก็ว่าไปสร้างมา
ก็ว่าด้วยความเคารพครับถ้าวันนั้นผกคชุดนั้นเขาไม่ยอมจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าไม่ยอมกับอิตาเลียนไทยถนนสายนี้ไม่เกิดสายสุราษฎร์นครศรีธรรมราชตรงนี้ไม่เกิด
ถ้าไม่เกิดปุ๊บก็ว่าจากที่แบบต้องแบกหน้าตัวเองเข้าไปคุย เราเสียหน้าเราต้องไปคุยอะไรต่อในการมุมในเจรจา
ไม่คุยแล้วไม่คุยแล้วถ้าเขาไม่ยอมเราก็ทำอะไรก็ไม่ได้เพราะตอนนั้นเขามี power มากเขาระบอมได้อะไรได้
โอ้เขาสามารถบอมได้เลย
เขาบอมได้ทั้งที
และในยุคนั้นผกคเขาแบ่งเป็นกลุ่มไหมครับหรือว่าเขาเหนียวแน่นกลุ่มเดียว
ก็ลุงไก่แสงเนี่ยลุงไก่แสงยังมาหาผมนะไก่แสงสุขใสเนี่ย
ฮะ เขาคือเป็นผู้นำผกคในยุคนั้น
เขา ผู้นำเขาใหญ่จริงๆอ่ะสหายมิตรสหายอะไร
ครับ
สมัยสุภาพวันนี้มันจับไอ้เจ๊กบี้ฮังไปเรียกค่าไถ่ตอนนั้นอ่ะมันจับไปแล้ว ผมก็ไม่รู้จักผมก็ไม่รู้เรื่องว่าเขาจับไปเนาะเพราะนั้นผมก็อยู่บ้าน ลูกเมียก็บินมาจากอเมริกาบอกมาร้องผมร้องไห้อยู่ในบ้าน บอกให้โกว่าช่วยเตียหน่อยผมบอกช่วยไงผมไม่ใช่รู้จักใครเนี่ยก็บอกให้ช่วยนะเขาลองก้มลงกราบตีนผมก็ใจอ่อนอีกผมเอาช่วยก็ช่วย ผมก็ให้เชษไปติดต่อได้3 วัน
ครับ
เขาก็เอาจดหมายมาเสียบที่ประตูผมเนี่ยให้ผมเดินเข้าไปพบที่เขตตังเขาก็จับที่เขตตัง
ในยุคนั้นเดินไปใช้เวลานานไหมครับ
ใช้รถจิ๊บไปแต่ว่าเสือพรานทั้งนั้นนะเต็มหมด
ครับ
ข้างถนนเนี่ยเสือพรานเช็ค ละเอียดพอเห็นผมเต้าแกไปไหนผมว่าผมไปหาวัวชนนี่
ครับ
ผมหลอกคน
หลอก
ผมก็เข้าไปถึงไปสัก11 โมงป่าทึบไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวรถเครื่องขี่ผ่านไปคันหนึ่งผมยังด่ากับไอ้แนวร่วมบอกว่าเอ๊ะมันหลอกคลิปหายมันไม่ได้มาจริงไง
เนี่ย
มันบอกใจเย็นๆนะเดี๋ยวก็มาแหละแต่ว่าโปโคโคนี่มันร้ายนะท่านนัดพบใครเนี่ยมันจะให้เราไปรออย่างน้อย30 นาทีหรือชั่วโมงมันจะขี่รถไปมันวนมาวนมาวนมาสักพักไม่ก็ต้องให้คนเดินเดินจนมันเชื่อ 100% แล้วว่าลงมาโดยไม่มีตำรวจมา
ครับ
เขาเดี๋ยวขึ้นพรึบมาไม่ทันรู้เลย
อืม
มาถึงล้อมรถเสร็จก็ว่านะไปนะ
อืม
หัวหน้าก็คอยอยู่เขาเลิกคุยเขาก็บอกพอ10 ล้านหรือ20 ล้านมัน
โอ้โห
อุ้ยผมโหนมากเอาที่ไหนให้ดูมันบอกแล้วคุยสักพักมันบอกว่าเดี๋ยวอีกครึ่งเดือนเนี่ยผมจะบอกกวางผมบอกได้ แล้วผมไปหายไปเลยอีกสัก 3-4 วันมันก็ เอาจดหมายมันเหน็บอีกให้ผมไปพบใหม่
ครับ
มันบอกว่าให้เท่าไหร่บอกมาเลยผมบอกว่า ให้2 ล้านแล้วคิดเพื่อโกวาผมก็ยอมแต่ว่าผมขอตังค์เดี๋ยวนี้นะว่า
ครับ ฮะแล้วก็ว่าจะไปหัด
<coughs> ขอตังค์เดี๋ยวนี้เลย ทำไม ผมบอกแล้วผมเอาที่ไหนนะผมบอกผมแล้วผมไปถามผู้จัดการเขาว่ามีตังค์ไหมเขาบอกมีเขาก็เบิกไว้ทิ้งไว้แล้วเขามาเก็บไว้ที่ทุ่งสงผมก็บอกจะเอาเมื่อใดนะจะเอาวันนี้เหรอผมมาได้ แต่เขาบอกว่าผมถามมาได้ตัวประกันนะได้เมื่อไหร่เขาบอกอีก5 วันเขาจะปล่อยไปเองผมบอกอุ้ยผมตกใจผมบอกเป็นไปไม่ได้ถ้าคุณเอาไปเงินแล้วถ้าคุณไม่ปล่อยผมก็เสียคนเลยผมให้เกียรติคุณแล้วเนี่ยผมจ่ายเงินสดแล้วคุณก็ต้องให้เกียรติผม
อ่า ยื่นหมูยื่นแมว
ยื่นเหมือนยื่นแมวแต่ก็เอาตังค์ไปแล้วว่า
อ๋อ
เราก็ไม่มีข้อต่อรองตอนหลังผมก็ยันก็โยพูดกันตั้งนานตอนหลังไอ้ภาพมันบอกว่า ได้ก็ว่าแต่ผมขอยืมรถโกว่าคันนี้ได้ไหมโอ้ไปหนักก็ไปอีกผมตกใจแล้วผมว่า
อืม ทำไมเพราะอะไรฮะ
มันผมไปไกลต้องไปรับตัวผู้ต้องหาแต่ขอยืมรถโกว่าไป
เออ
โอ้ผมบอกมีที่ไหนอ่ะ ก็บอกผมก็ตกใจนะผมว่าเอ้าเราก็ไม่มีทางเลือกอ่ะ
ทำไมโกหว่าถึงมองว่าถ้าเขายืมรถไปแล้วไม่ดีกับเราหรือว่ายังไง
คือไม่ดีกับเราถ้าคนเห็นเขาก็หาว่าเราร่วมเริ่ม
อ๋อ
ให้ผกคให้โจรยืมรถไปตำรวจก็มาแจ้งข้อหาเราอีก
อ๋อ
ตอนหลังพูดไปพูดมาก็ต้องยอมผมบอกคุณเอาไปนี่แต่ว่าผู้ต้องหาผมขอ วันนี้ได้ไหมนั่งคิดคิดคิดเขาว่าได้แต่ว่า ก็ว่าไปเอาตังค์มาก่อนนะผมก็ขับรถมาทุ่งสงขับมาเอาเงินที่นี่นะ
จากตรัง
จากตังมาเอาเงินที่นี่ที่กองมวลอ่ะ
มาทุ่งสง ครับ
มาเอาเงินเสร็จไปก็สอบไป อู้2 ล้านนี่ธรรมดาแบงค์ร้อยทั้งนั้นนะไม่มีแบงค์พันสมัยก่อนไม่มีแบงค์พันนะ
ฮะ
แบกกันเกือบตายเลยผม เลยทำเรื่องไม่ก็เรื่องนี่ผมช่วยแต่เพื่อนนี่ แต่แล้วก็แบกไปถึงโอ้ยบอก คุณนับดูนี่มาผมให้เกียรติก็ว่าผมไม่นับ
และยุคนั้นต้องบอกว่ามันเครื่องนับนี่แทบไม่มีนะ
ไม่มีถ้านับมือนับมันยาว
เป็นวันๆนะ
ครับมันบอก ผมให้เกียรติก็ว่าผมไม่นับนะ
ครับ
แต่ว่าผมก็ยืมรถก็ว่านะผมว่ายืมได้นะแต่ว่าผู้ต้องหาต้องเอาคืนนี้มันนั่งนกต้องนอนมันจะไม่ให้หรอก
อ่า
มันบอกเอาได้ก็ว่าแต่เอาคืนนี้อยากตังมันบอกให้ผมไปเอาทางเขตสุราษฎร์ตรง
ต้องย้อนไปสุราษฎร์อีก
ไปสุราษฎร์กลางคืนผมรีบกลับมาบ้านเสร็จมาถึงไหว้พระกราบหลวงปู่ทวดกราบพระเสร็จว่าต้องให้ทำลูกทำไปใส่ที่บ้านเขาก็ด่าอีกบอกว่าหาเรื่องนี่เห็นไหม ผมก็ออกจากนี่ไปประมาณทุ่มกว่าๆขับไปถึง
ครับ
ไปจอดที่ที่มันนัดพบอ่ะ
ครับ
ป่าทึบเลยแล้วไอ้เปิด รถไม่แอร์ไม่มีแอร์
ครับ
พอเปิดกระจกนี่ยุงตัวเล็กๆกัดโอ้ย
ยุง ว่าอีก อืม
ไม่ต้องทำอะไรร้อนก็ร้อนกัดก็กัด
อ่า
ผมไปนั่งจนตี 3เลยยังไม่มา
ฮะ
ผมด่าแล้วผมคิดไอ้ผมก็ขอบอกว่าไอ้มันหลอกคลิปหาย
อืม
เดี๋ยวนี้เสียคนเลยนะเนี่ยเงินก็ตั้งเยอะมันบอกใจเย็นๆนะก็ว่าเดี๋ยวมันมาแน่เนี่ยพอใกล้สว่างเนี่ยมันมาเลย
อืม
ไฟมันรถไฟผมอ่ะมันส่องขึ้นมา
ครับ
พอมาอยู่มันใต้เนินอย่างเงี้ยแต่ผมจอดบนเนินมันมา
ครับ อ่า
พอไฟมาส่องมันบอกเนี่ยมาแล้วแต่เราก็ต้องเชื่อมันว่ามาแล้วเพราะไม่มีรถป่าทึบมันมาถึงมันเรียกว่า เนี่ยผู้ต้องหามันเนี่ยผู้ต้องหาลงมาถึงแกไม่เคยเห็นหน้าผมผมก็ไม่เคยเห็นหน้าแกแก ร้องและกราบผมร้อง โดยคนจีนเนี่ยแกตกใจอ่ะ
ฮะ ครับ
ก็ร้องไห้ใหญ่ผมไปอย่าร้องได้ร้องได้ไม่เป็นไรแล้วเนี่ยมารับแล้วผมก็แล้วพอบอกเดี๋ยวผมพาไปส่งให้นะก็ว่านะผมจับไปผมพาไปส่งเองผมเอาไม่ได้ผมต้องพาไปเอง ถ้าคุณพาไปแล้วเงินผมเป็นคนเอาให้คุณแล้วคุณพาไปผมไม่ยอม
ครับ
แล้วพูดไปพูดมาผมว่าคุณต้องให้เกียรติผมหน่อยดิ ตอนหลังมันยอมให้ผมพากลับมาผมกลับพากลับมาเนี่ยผมเคาะมันผูกโซ่และโซ่มาเส้นหนึ่ง
ครับ
ต้องมาเคาะเนี่ยเคาะยังผมร
อ๋ออ๋ออ๋อ
อย ปูนแตกเนี่ยผมก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะผมไว้เป็นให้เขาดู ความคิดของผมนี่ถ้าช่วยคนแล้วเราไม่ต้องการเอาอะไรใครทั้งนั้น
ครับ
เราตั้งใจช่วยก็เราช่วยเขาไปดีกว่าเราอย่าไปเอาอะไรเขา ถ้าเราไปเอาเขาเราไม่ต้องช่วยเขาผมคิดอย่างนั้นผมไม่เอาใครเลยตั้งแต่ชีวิตตั้งแต่เด็กจนโตป่านนี้ไปถามชาวบ้านที่ยังเหลืออยู่เขารู้นิสัยผมผมไม่เอาอะไรใคร
ย้อนไปในยุคของผกคที่ล่มสลายช่วงนั้นโกหว่าได้ช่วยพวกผกคบ้างไหมฮะ
ช่วยเยอะ
ก็ต้องมาช่วยผกคอีก
เวียมันออกมาแล้วมาสมัครผู้แทนสสเลยชำนิศักดิเศษวิทยาแก้วพระบายไอ้พวก อะไรสามสหายเนี่ยผมช่วยทั้งนั้น
อ๋อ
ไม่มีเงินค่าตั๋วเครื่องบินก็มาเบิกจากโกวามาขอจากโกวาช่วยกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ต้องช่วยอยู่อย่างนั้น
ก็ยังช่วยอยู่
ช่วยอยู่ใครมาเดือดร้อนก็ไม่ก็ทั้งนั้น
เห็นทราบมาว่าระดับเป็นผู้บริหารประเทศระดับใหญ่ๆโกหว่าก็ช่วยเหมือนกัน
ช่วยทั้งนั้น
แม้กระทั่งเสนันในยุคสมัยก่อน
เสนันเนี่ยคือเสนันเนี่ยท่านเป็นคนดีนะแกก็ว่าเป็นคนนักเลงอ่ะคือเสนันพูดคำไหนคำนั้นแล้วก็ถ้าเราขอร้องท่านช่วยท่านเนี่ยท่าน
ฮะ
ทันทีแล้วเสนันเป็นคนดีมาก
ตอนนั้นช่วยอะไรกันบ้างครับโกหว่าช่วยอะไรเสนัน
ก็ไม่มีก็สนิทกันอย่างเงี้ยแกบอกว่าแกทำหนังสือพิมพ์ชาวไทยบ้างอะไรบ้างมา
ช่วยอะไรโกหว่า
เขาเงินเขาทองอะไรเล็กๆน้อยๆเราก็ช่วยกันแต่เสนันเป็นคนที่มาตรฐาน
เรื่องราวกำลังสนุกเลยครับกับเรื่องเล่าของโกหว่าตำนานแห่งแดนใต้ผู้ที่มากด้วยบารมีและมีจิตใจที่เมตตาต่อทุกคนตามตำนาน EP หน้าสนุกแน่นอนครับเกี่ยวกับเรื่องราวไสยเวทกับพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาเกจิชื่อดังของทางใต้ EP หน้าห้ามพลาดครับ